สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันในห้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูกล้วยนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการผันวรรณยุกต์กันค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถบอกรูปและเสียงของวรรณยุกต์ในอักษรกลางได้ นักเรียนสามารถผันวรรณยุกต์อักษรกลางได้ถูกต้อง และข้อสุดท้ายนักเรียนสามารถเขียนสะกดคำได้ถูกต้องค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้เรื่องการผันวรรณยุกต์กันเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มต้นผันวรรณยุกต์นะคะ เรามาทบทวนเรื่องอักษรสามหมู่ หรือไตรยางศ์กันก่อนดีกว่าค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าในอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นั้น ประกอบด้วยอักษรหมู่ใดบ้าง ถูกต้องค่ะ ในอักษรทั้งสามหมู่นะคะ จะมีอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำค่ะ เรามาเริ่มที่อักษรสูงกันก่อนเลยค่ะ อักษรสูงนะคะจะมีพยัญชนะอยู่ทั้งสิ้น 11 ตัวค่ะ ซึ่งใน 11 ตัวนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการท่องจำว่า ขาย ขวด ฉิ่ง ฐาน ถุง ผ้า ฝาก เสือ หาย หรือนักเรียนบางคนอาจจะมีวิธีการจดจำที่แตกต่างจากคุณครูนะคะ เช่น ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด อย่างนี้ก็มีนะคะ เป็นวิธีการที่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เพราะเป็นเทคนิคการจำของแต่ละคนค่ะ เรามาดูกันที่คำว่าขาย ขายก็คือขอไข่ ขวดก็คือขอขวด ฉิ่งก็คือฉอฉิ่ง ฐานก็คือถอฐาน ถุงก็คือถอถุง ผ้าก็คือผอผึ้ง ฝากก็คือฝอฝา เสือก็คือสอทั้งสามสอนะคะ มีสอศาลา สอฤาษี และสอเสือค่ะ และคำสุดท้ายคำว่าหายก็คือหอหีบนั่นเองค่ะ ต่อมาอักษรกลาง อักษรกลางจะมีพยัญชนะทั้งหมด 9 ตัวนะคะ ซึ่งเราจะท่องจำว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งค่ะคำว่าไก่แทนด้วยกอไก่ จิกแทนด้วยจอจาน เด็กแทนด้วยดอชฎาและดอเด็ก ตายแทนด้วยตอประตักและตอเต่า บนแทนด้วยบอใบไม้ ปากแทนด้วยปอปลา และโอ่งแทนด้วยออ่างค่ะ และอักษรหมู่สุดท้ายนะคะก็คืออักษรต่ำค่ะ จะมีพยัญชนะอยู่ทั้งหมด 24 ตัวนะคะ ซึ่งเป็นพยัญชนะที่เหลือจากอักษรสูงแล้วก็อักษรกลางค่ะ หลังจากที่เราทบทวนเรื่องอักษรสามหมู่แล้วนะคะ เรามาทบทวนเรื่องวรรณยุกต์กันต่อเลยค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าวรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมดกี่รูปกี่เสียง ถูกต้องแล้วค่ะ วรรณยุกต์ไทยนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 รูป 5 เสียงค่ะ เรามาเริ่มกันที่เสียงวรรณยุกต์กันก่อนเลยค่ะ เสียงวรรณยุกต์ไทยนะคะ จะมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวาค่ะ ส่วนรูปวรรณยุกต์นะคะ จะมีอยู่ 4 รูป ก็คือรูปเอกหรือไม้เอก รูปโทหรือไม้โท รูปตรีหรือไม้ตรี รูปจัตวาหรือไม้จัตวานั่นเองค่ะ หลังจากที่เราทบทวนเรื่องอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์แล้วก็เรื่องวรรณยุกต์แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มผันวรรณยุกต์กันที่อักษรกลางกันก่อนเลยค่ะ เรามาเริ่มผันวรรณยุกต์อักษรกลางที่ผสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา หรือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะมีตัวช่วยของเราก็คือมือวิเศษของเรานั่นเองค่ะ ให้นิ้วโป้งเป็นเสียงสามัญ นิ้วชี้เป็นเสียงเอก นิ้วกลางเป็นเสียงโท นิ้วนางเป็นเสียงตรี และนิ้วก้อยเป็นเสียงจัตวานะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปผันวรรณยุกต์พร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากคำว่ากานะคะ นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่าคำว่ากา มีเสียงวรรณยุกต์อะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะคำว่ากานะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์ใดๆเลย ดังนั้นคำว่ากาจึงเป็นเสียงสามัญค่ะ เอาละค่ะ เรามาผันวรรณยุกต์คำว่ากากันค่ะ นักเรียนเอามือวิเศษของตัวเองขึ้นมาเลยนะคะ กออา กา กาไม้เอกกา กาไม้โทก้า กาไม้ตรีกา กาไม้จัตวากา ผันพร้อมกันค่ะ กา กา ก้า กา กา ต่อมาคำว่าจา คำว่าจาเป็นเสียงอะไรคะ ถูกต้องค่ะคำว่าจานะคะ เป็นเสียงสามัญ เพราะไม่มีรูปวรรณยุกต์ใดๆเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาผันคำว่าจาพร้อมกันค่ะ เอามือวิเศษตัวเองขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ จออาจา จาไม้เอกจา จาไม้โทจ้า จาไม้ตรีจ้า จาไม้จัตวาจ๋า ผันพร้อมกันค่ะ จา จา จ้า จ้า จ๋า ต่อมาคำว่าตอ นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่าคำว่าตอเป็นเสียงอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะคำว่าตอนะคะ เป็นเสียงสามัญค่ะ เพราะไม่มีรูปวรรณยุกต์ปรากฏอยู่นะคะ เรามาผันคำว่าตอพร้อมกันค่ะ เอามือวิเศษขึ้นมาเลย ตออตอ ตอไม้เอกต่อ ตอไม้โทต้อ ตอไม้ตรีตอ ตอไม้จัตวาตอ ตอ ต่อ ต้อ ตอ ตอ ต่อมาคำว่าโบ โบเป็นเสียงสามัญเพราะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ บอโอโบ โบไม้เอกโบ โบไม้โทโบ โบไม้ตรีโบ โบไม้จัตวาโบ ผันพร้อมกันค่ะ โบ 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 ต่อมาอักษรกลางที่ผสมกับสระและมีตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกิลค่ะ เริ่มจากคำว่าเดียวนะคะ นักเรียนเอามือวิเศษของเราขึ้นมาเลยค่ะ เราจะมาผันคำว่าเดียวพร้อมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนักเรียนลองตอบคำถามคุณครูซิว่าคำว่าเดียวเป็นเสียงอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะคำว่าเดียวนะคะ เป็นเสียงสามัญเอาละค่ะ เรามาผันคำว่าเดียวพร้อมกันค่ะ ดอเอียวอเดียว เดียวไม้เอกเดียว เดียวไม้โทเดียว เดียวไม้ตรีเดียว เดียวไม้จัตวาเดี่ยว ผันพร้อมกันค่ะ เดียว เดี่ยว เดียว เดียว เดี่ยว ต่อมาคำว่าบาน เอามือวิเศษของเราขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ บออานอบาน บานไม้เอกบาน บานไม้โทบ้าน บานไม้ตรีบาน บานไม้จัตวาบาน บาน บาน บ้าน บาน บาน ต่อมาคำว่าเอย นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะว่าคำว่าเอยเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะคำว่าเอยนะคะ เป็นเสียงสามัญเพราะไม่มีรูปวรรณยุกต์ใดปรากฏอยู่เลยค่ะ เรามาผันคำว่าเอยพร้อมกันค่ะอเอยยอเอย เอยไม้เอกเอย เอยไม้โทเอ้ย เอยไม้ตรีเอย เอยไม้จัตวาเอ๋ย ผันพร้อมกันค่ะ เอย เอ่ย เอ้ย เอ๋ย เอ๋ย ต่อมาคำว่าปองเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไรคะ เก่งมากค่ะคำว่าปองนะคะ เป็นเสียงสามัญค่ะ เรามาผันคำว่าปองพร้อมกันค่ะ ปองอปอง ปองไม้เอกปอง ปองไม้โทป้อง ปองไม้ตรีปอง ปองไม้จัตวาป๋อง ผันพร้อมกันค่ะ ปอง ปอง ป้อง ปอง ป๋อง ทีนี้เรามาลองสังเกตตารางด้านบนนี้นะคะว่านักเรียนสังเกตเห็นลักษณะอะไรที่เหมือนหรือต่างกันบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะในตารางนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าอักษรกลางที่ผสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา และอักษรกลางที่ผสมกับสระและมีตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกลนะคะ จะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง 5 เสียงและที่สำคัญนะคะ รูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ตรงกันค่ะ ทีนี้เรามาลองผันวรรณยุกต์อักษรกลางที่ผสมกับสระเสียงสั้นในแม่กอกากันบ้างค่ะ เริ่มจากคำว่ากะนะคะกออะกะ ถึงแม้จะไม่มีรูปวรรณยุกต์ใดๆปรากฏอยู่เลย แต่คำว่ากะเป็นเสียงเอกนะคะ ทีนี้เรามาผันคำว่ากะกันค่ะ ถ้าเป็นอักษรกลางผสมกับสระเสียงสั้นนะคะ เราจะใช้เพียงแค่ 4 นิ้วแค่นี้นะคะ เพราะว่าคำว่ากะถึงแม้จะไม่มีรูปวรรณยุกต์ใดๆ แต่ว่ามีเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงเอกนะคะ เราจะมาผันพร้อมกันค่ะกออะกะ กะไม้โทกะ กะไม้ตรีกะ กะไม้จัตวากะ กะ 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 ต่อมาคำว่าจุ จออุจุ เป็นเสียงวรรณยุกต์อะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นเสียงเอกนะคะ ทีนี้เรามาผันคำว่าจุพร้อมกันค่ะ จออุจุ จุไม้โทจุ จุไม้ตรีจุ จุไม้จัตวาจุ จุ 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 ต่อมาคำว่าแปะคำว่าแปะเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไรคะ เก่งมากค่ะคำว่าแปะนะคะ เป็นเสียงเอกนะคะ ดังนั้นเราจะไม่ผันเสียงสามัญนะคะ นักเรียนเอามือวิเศษของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เราจะไม่ผันเสียงสามัญกันนะคะ ปอแอะ แปะ แปะไม้โท แปะ แปะไม้ตรี แปะ แปะไม้จัตวา แปะ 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 ต่อมาคำว่าโตะ โตะเป็นเสียงเอกนะคะ เราจะไม่ผันเสียงสามัญกันค่ะ นักเรียนเอามือวิเศษขึ้นมาเลยนะคะ ตอโอโตะ โตะไม้โท โตะ โตะไม้ตรี โตะ โตะไม้จัตวา โตะ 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 ต่อมาการผันวรรณยุกต์อักษรกลางที่ประสมกับสระและมีตัวสะกดในมาตรากก กด และกบค่ะ นักเรียนลองดูคำว่ากาดนะคะคำว่ากาดจะเป็นเสียงเอกนะคะ ทีนี้เราลองมาผันคำว่ากาดกันค่ะ ในที่นี้นะคะคำว่ากาดจะเป็นเสียงเอกนะคะ จะไม่มีเสียงสามัญเราจะไม่ใช้เสียงสามัญนะคะ เรามาผันคำว่ากาดพร้อมกันค่ะกอาดอกาด กาดไม้โทกาด กาดไม้ตรีกาด กาดไม้จัตวากาด กาด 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 ต่อมาคำว่าจอกเป็นเสียงอะไรคะ เก่งมากค่ะคำว่าจอกเป็นเสียงเอกดังนั้นเราชูมือขึ้นมา4นิ้วนะคะจออกจอก จอกไม้โทจอก จอกไม้ตรีจอก จอกไม้จัตวาจอก จอก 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 ต่อมาคำว่าปรับคำว่าปรับเป็นเสียงอะไรคะ ถูกต้องค่ะคำว่าปรับเป็นเสียงเอกนะคะ ดังนั้นนักเรียนชูมือขึ้นมา4นิ้วนะคะ เราจะมาผันคำว่าปรับพร้อมกันค่ะปอะบอปรับ ปรับไม้โทปับ ปรับไม้ตรีปั๊บ ปรับไม้จัตวาปับ ผันพร้อมกันค่ะ ปับ ปับ ปั๊บ ปับ ต่อมาคำว่าอบ อบเป็นเสียงเอกนะคะ เราจะใช้4นิ้วเหมือนเดิมคำว่าอบนะคะอโอบออบ อบไม้โทอบ อบไม้ตรีอบ อบไม้จัตวาอบ ผันพร้อมกันค่ะ อบ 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 เก่งมากค่ะ นักเรียนลองสังเกตตารางด้านบนนี้ดูนะคะ ว่านักเรียนเห็นความผิดปกติอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะในการผันวรรณยุกต์อักษรกลางที่ประสมกับสระเสียงสั้นในแม่กอกา และอักษรกลางที่ประสมกับสระและมีตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กก แม่กด และแม่กบนะคะ จะผันวรรณยุกต์ได้แค่4เสียงได้แก่เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะไม่มีรูปวรรณยุกต์ในเสียงเอกนะคะ ถ้าเป็นเสียงเอกเราจะไม่ใส่รูปวรรณยุกต์ใดๆ แต่ถ้าเป็นเสียงโทเราก็ใส่ไม้โท เป็นเสียงตรีเราก็ใส่ไม้ตรี เป็นเสียงจัตวาเราก็ใส่ไม้จัตวาเช่นเดิมค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรกลางแล้วนะคะ เรามาลองฝึกผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากคำว่าปานะคะ เราเอามือวิเศษของเราขึ้นมาเลยค่ะ เรามาผันวรรณยุกต์พร้อมกันค่ะ ปออา ปา ปาไม้เอก ป่า ปาไม้โท ป้า ปาไม้ตรี ป๊า ปาไม้จัตวา ป๋า ผันพร้อมกันค่ะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ต่อไปคำว่าดู มือวิเศษเช่นเคยค่ะ ดออู ดู ดูไม้เอก ดู ดูไม้โท ดู ดูไม้ตรี ดู ดูไม้จัตวา ดู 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 เก่งมากค่ะ ต่อไปคำว่าเตา ตอเอาเตา เตาไม้เอกเต่า เตาไม้โทเต้า เตาไม้ตรีเต๊า เตาไม้จัตวาเต๋า เตา เต่า เต้า เต๊า เต๋า คำต่อไป กอแอ แก แกไม้เอกแก่ แกไม้โทแก้ แกไม้ตรีแก๊ แกไม้จัตวาแก๋ แก แก่ แก้ แก๊ แก๋ ต่อไปคำว่ากาว กออาวอกาว กาวไม้เอกก่าว กาวไม้โทก้าว กาวไม้ตรีก๊าว กาวไม้จัตวาก๋าว ผันพร้อมกันค่ะ กาว ก่าว ก้าว กาว ก๋าว ต่อไปคำว่าดาม ดออามอดาม ดามไม้เอกดาม ดามไม้โทด้าม ดามไม้ตรีด้าม ดามไม้จัตวาดาม ดาม ด่าม ด้าม ดาม ดาม ต่อไปคำว่าจอย จออยจอย จอยไม้เอกจ่อย จอยไม้โทจ้อย จอยไม้ตรีจ๊อย จอยไม้จัตวาจ๋อย จอย จ่อย จ้อย จ๊อย จ๋อย ต่อไปคำว่า อวน ออวนอ อวน อวนไม้เอกอวน อวนไม้โทอ้วน อวนไม้ตรีอวน อวนไม้จัตวาอวน อวน อ่วน อ้วน อวน อวน สำหรับการผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางนะคะ เราจะสรุปง่ายๆได้ 4 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ ถ้าเป็นอักษรกลางผสมกับสระเสียงยาว จะผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง 5 เสียง และมีรูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์ตรงกันค่ะ ข้อที่ 2 อักษรกลางที่ผสมกับสระและมีตัวสะกดในมาตรากง กล กง เกย และเกลจะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง 5 เสียง รูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ตรงกันค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ อักษรกลางที่ผสมกับสระเสียงสั้นในแม่กอกา จะผันวรรณยุกต์ได้แค่ 4 เสียงก็คือ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ ส่วนคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ จะเป็นเสียงเอกค่ะ แต่ถ้าเป็นเสียงโทเราก็ใส่ไม้โท เป็นเสียงตรีเราก็ใส่ไม้ตรี เป็นเสียงจัตวาเราก็ใส่ไม้จัตวาเช่นเดิมค่ะ และข้อที่ 4 นะคะ อักษรกลางที่ผสมกับสระและมีตัวสะกดในมาตรากก กด และกบ จะผันวรรณยุกต์ได้แค่ 4 เสียง ก็คือเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวาค่ะคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ จะเป็นเสียงเอกนะคะ แต่ถ้าเป็นเสียงโทเราก็จะใส่ไม้โท เป็นเสียงตรีเราก็จะใส่ไม้ตรี เป็นเสียงจัตวาเราก็จะใส่ไม้จัตวาเช่นเดิมค่ะ หลังจากที่เราฝึกผันวรรณยุกต์อักษรกลางแล้วนะคะ เรามาทดสอบความรู้กันค่ะ ให้นักเรียนนะคะช่วยกันค้นหาว่าคำต่อไปนี้มีรูปและเสียงวรรณยุกต์ใดค่ะ เริ่มจากคำว่าเป่า มีรูปและเสียงวรรณยุกต์ใดคะ เก่งมากค่ะคำว่าเป่านะคะ รูปวรรณยุกต์ก็คือรูปไม้เอก เสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงเอก ต่อมาคำว่าตู้ รูปวรรณยุกต์ก็คือไม้โท เสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงโท ต่อมาคำว่ากล้อง รูปวรรณยุกต์ก็คือรูปไม้โท เสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงโท ต่อมาคำว่าเกี้ยว รูปวรรณยุกต์ก็คือไม้ตรี เสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงตรี ต่อมาคำว่า แดด รูปวรรณยุกต์ก็คือเก่งมากค่ะคำว่าแดดนะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ แต่เป็นเสียงเอกค่ะ ต่อมาคำว่าปาก ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ แต่ว่าเสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงเอกนะคะ ต่อมาคำว่าโต๊ะ รูปวรรณยุกต์ก็คือไม้ตรี เสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงตรี ต่อมาคำสุดท้ายคำว่าจอก รูปวรรณยุกต์ก็คือไม้โท เสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงโทนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรกลางไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกทบทวนเรื่องการผันวรรณยุกต์อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะการผันวรรณยุกต์จะทำให้เราสามารถอ่านหนังสือได้และเขียนสะกดคำได้ถูกต้องค่ะ และสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ พบกันเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ